สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ Madame Banna นะคะสะใภ้อเมริกาคนไทเลย วันนี้นะคะขออนุญาตมาแนะนำตัวเป็นทางการนิดนึงนะคะ หนิงเองนะคะ เป็นคนจังหวัดเลย เป็นคนอำเภอภูกระดึงนะคะ โดยกำเนิดเลย เป็นสาวบ้านนาบ้านป่าเราเนี่ยแหละค่ะบังเอิญว่าเจอกับแฟนแล้วก็เจอกันในโลกออนไลน์นะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจว่าออนไลน์อะไรยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวหนิงขออ่าพูดให้ฟังใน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 คลิปต่อไปแล้วกันเนาะ แล้วก็น้องเหมียว แล้วก็นะคะ แล้วก็ส่วนส่วนที่ทำไมหนิงได้มาอยู่ที่นี่มาอยู่อเมริกาชนบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนิงก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่รักในในความเป็นบ้านๆเนี่ยนะคะ พอได้มาอยู่ที่อเมริกา แต่เป็นอเมริกาชนบทหนิงชอบนะคะ ชอบความที่แบบไม่วุ่นวาย อยู่กับฟาร์ม อยู่กับสวนนะคะ ส่วนคนที่นี่นะคะก็จะเป็นคนต่างชาติด้วยไม่ใช่แค่อเมริกันที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีคนเม็กซิกันนะคะ ที่เขาย้ายถิ่นฐานอะไรมาทำงานอยู่ที่นี่เยอะนะคะ ส่วนตัวหนิงเองเนี่ยพอมาอยู่แล้วที่เนี่ยที่เห็นวิถีชีวิตหนิงที่ไม่ว่าจะไปเก็บเห็ดเอ่ยหาแมงดาเอ่ยหรือใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนบ้านเราอ่ะหนิงยอมรับว่าหนิงไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่นี่มี แต่ด้วยความที่แบบว่ามันมีน้ำมันมีหนองมีคลองมีบึงอะไรก็แล้วแต่ ต้องลองดูค่ะ ว่ามันจะมีอะไรไหมมันต้องมีสิ่งมีชีวิตสักอย่างหนึ่งที่มันมีใช่ไหมคะที่เรากินได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปค้นพบว่าเออมันมีตัวนี้ตัวนี้นะหนิงก็ลองหาดู ส่วนเห็ดเนี่ย ตัวแฟนเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้นะคะ ว่าเออที่ไหนมันมีที่ไหนมันมีเห็ดอะไรบ้างยังไงหนิงก็ศึกษานะคะ พี่ๆในกลุ่มแล้วคนที่มาอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นในคู่มือหนังสือเองก็พยายามอ่านนะคะ ว่าตัวไหนมันกินได้ ตัวไหนมันกินไม่ได้นะคะ ก็ศึกษาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจถึงจะนำมาปรุงแล้วก็ประกอบอาหารกินนะคะ แล้วก็หนิงจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเลย ที่นี่นะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติเยอะมากๆเลยหนึ่งแหละ ด้วยความที่คนเมกันนะคะเขาไม่ได้ได้ใช้ชีวิตแล้วก็หากินเหมือนเขาเรียกชาวบ้านเหมือนเราอะค่ะเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรตรงไหน แต่คลองที่เนี่ยหนิงจะบอกว่าอุดมสมบูรณ์มาก ไม่ว่าจะเป็นมีหอยนะคะ บ้านเราก็จะเป็นเรียกหอยอะไรอะหอยหอยกีบม้า หอยกาบใหญ่ที่ตามบึงตามคลองบ้านเราอะนะคะ ก็จะมี แล้วก็จะมีกุ้ง บ้านเราก็เรียกกุ้งเครฟิช อันนี้ก็มันกึ่ง กุ้งกึ่งปูอะนะคะ ที่แบบมันแข็งมากเหมือนกุ้งก้ามกรามแม่น้ำเราอะนะคะ ตรงนั้นก็จะมี แล้วก็จะมีพวกปลา พวกปลาเอยเนี่ยหนิงจะบอกว่าฝรั่งเขาจะไม่ค่อยกินปลากันเลยนะ ถ้าจะกินก็จะเป็นแบบ แซลมอนเอยทูน่าเอยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่บ้านที่ที่หนิงคลิปก่อนๆนะคะ ที่หนิง เอามาเนี่ยจะเป็นปลาขาวปลาเล็กอย่างเงี้ยหนิงก็จะเอามาทำเป็นปลาร้านะคะ ตอนนี้หมักปลาร้าอยู่ ก็จะคงหมักเป็นปีนั่นแหละค่ะนะคะ ถึงจะได้กินกันตอนนี้หนิงก็ทำการหมักเกลือแล้วก็หมักใส่ข้าวคั่วไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงจะวันที่จะเปิดเรามาลองชิมกันเนี่ย เดี๋ยวหนิงจะทำคลิปให้ดูกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่หนิงจะบอกก็คือว่าที่หนิงมาอยู่ที่เนี่ยหนิงเอาลูกชายมาด้วยนะคะ เพราะว่าหนิงมีลูกชายตอนตอนที่น้องมานะอยู่ที่ประมาณเจ็ดขวบนะคะ เจ็ดขวบนะคะ แล้วทีนี้ หนิงก็มาทำงานนะคะ หนิงก็มาทำงานเป็นสาวโรงงานนะคะ เป็นสาวโรงงาน ที่อเมริกา แล้วจะพูดให้ฟังว่าไอ้เรื่องโรงงานเนี่ย ที่เนี่ย หนึ่ง เขาไม่จำกัดเรื่อง วุฒิการศึกษา เรื่องอายุ นะคะ แล้วก็เขาเปิดโอกาสเปิดกว้างมาก นะคะ ที่อยู่ที่นี่หนิงเองอ่ะหนิงไม่ได้จบอะไรสูงเลยนะคะ ก็อย่างที่ทราบแหละค่ะ ฐานะยากจนบ้านนอกคอกนาเราเนี่ยค่ะหนิงก็จบมาแค่วุฒิม หกนะคะ แล้วหนิงก็มาทำงานที่โรงงานนะคะ ที่แฟนหนิงทำงานอยู่ แต่ก็จะทำในคนละส่วนกัน หนิงก็มาสมัครทำวันแรกก็พนักงานธรรมดา นะคะ ก็เริ่มต้นค่าแรงที่นี่นะคะ เริ่มต้นค่าแรงที่นี่ก็ สตาร์ทอยู่ที่เอ่อ สิบแปดเหรียญนะคะ อย่างต่ำนะ ถ้าเป็นแบบงานโรงงานนะคะ ถ้าแบบพวกแมคโดนัลล์หรือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอันเนี้ยก็จะ ประมาณอยู่ที่ สิบหก สิบห้า เหรียญนะคะ อ่า แล้วทีนี้หนิงก็ นั่นแหละ ความที่เราเคยทำงานลำบากมาแล้ว หนิงจะบอกว่า งานที่เนี่ย ไม่ได้ครึ่งความลำบากที่หนิงเคยเจอมาเลย ไม่ได้ครึ่งของที่ไทยเลยนะคะ หนิงทำงานเป็นชั่วโมงนะคะ หนิงเป็นทำงาน full time ก็คือทำงานเต็มเวลาที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ ที่ทำชีส แล้วก็ทำแป้งโปรตีนที่เวย์โปรตีนที่ส่งขายในไทยเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีชีสเอ่ย มีเรื่องของ ผงนม นมผงเอ่อเอนฟาโกร เอนฟาโปรบ้านเราเนี่ยนะคะ ที่ที่ขายอยู่ก็จะมาจากบริษัทนี้ เรามีชิปปิ้งนะคะ ที่จากสิงคโปร์เอ่ย ญี่ปุ่นเอ่ย ของจีน แล้วก็ของไทย ของไทยนี่ มีตัวแทน supply ติดต่อเข้ามานะคะ แล้วหนิงเวลาเห็นชื่อประเทศตัวเองที่บริษัทตัวเองทำงานมันมันมันดีใจเหมือนเราได้ส่งของไปขายในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตอนนี้หนิงเป็นนะคะหนิงทำงานอยู่ที่โรงงานนี้ เข้าปีที่สามนะคะ เข้าปีที่สามแล้ว ส่วนตอนนี้ตำแหน่งงานของหนิงก็คือ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกงานนะคะสำหรับที่มีพนักงานใหม่เข้ามาหนิงก็จะฝึกงานให้เขาว่าอ๋อต้องทำแบบนี้แบบนี้นะหนิงจะบอกก่อนเลยว่าดูเหมือนหุ้ยทำไมเก่งจังไม่หนิงไม่ได้เก่งอะไรภาษาอะไรมาเลยแต่หนิงใช้วิธีการจดเอานะคะ แล้วก็จำเออว่ามันเป็นอย่างนี้ตำแหน่งนี้แล้วงานโรงงานที่ที่อเมริกาเนี่ยนะคะหนิงจะบอกเลยว่า โรงงานใหญ่มากแต่ใช้จำนวนคนทำงานน้อยมาก เพราะว่าทุกอย่างจะเป็นเครื่องยนต์เป็นหุ่นยนต์หมดเลยนะคะ ตัวที่หนิงทำอยู่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเลย เราก็ทุกอย่างคอมพิวเตอร์แน่นอนมันเป็นภาษาอังกฤษหมด ทุกอย่างระบบควบคุมจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ในเมื่อถ้าคุณปิดจุดหนึ่งหรือเกิดการผิดพลาดของทำงานแค่จุดหนึ่งมันก็จะแบบ shutdown ปิดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วตัวนี้เองหนิงก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจเนาะที่ที่ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่มาเขาเรียกว่ามาด้วยมือเปล่า มาด้วยที่แบบว่า มาช่วยกันก่อร่างสร้างตัวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบก็ได้ความไว้วางใจนะคะตำแหน่งงานให้ได้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกงานน้องๆ ก็จะเป็นก็จะมีเด็กๆที่เขาจบใหม่มา high school มาเขามาทำงานอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีเด็กๆอายุยี่สิบกว่าเยอะมากนะคะ ที่เขาแบบขยันทำงานมาก ก็จะมีน้องๆเข้ามาฝึกงานตลอดนะคะ ฝึกงานหนิงก็ต้องฝึกงานเขาอยู่ที่อยู่ที่แปดสัปดาห์เป็นอย่างต่ำนะคะ เป็นอย่างต่ำถ้าน้องผ่านงานน้องเข้าใจแต่ละงานต่างๆหนิงก็ส่งเขาเข้าบรรจุเป็นพนักงานประจำค่ะ ตอนนี้ก็ตอนนี้เงินเดือนเงินเดือนไม่ใช่สิหนิงต้องบอกว่าค่าแรงเขาจ่ายแพงนะที่นี่ ถามว่าค่าครองชีพภาษีที่นี่แพงไหม มันก็แพง แต่มันก็เทียบกับรายได้แล้ว เราก็ยังเราก็ยังอยู่ได้นะคะ ก็ยังอยู่ได้ ตอนนี้ค่าแรงเราก็ ตอนนี้เหรอ หนิงทำงานเอาเอาจะบอกก่อนว่าเวลาหนิงทำงานเนี่ย หนิงจะทำงานไม่ได้แบบทำทุกวันนะคะ ไม่ได้ทำทุกวันแบบว่า เอ่อจันทร์ถึงศุกร์หนิงจะเข้างานตีห้าแล้วก็ทำยาวถึงหกโมงเย็นก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวัน แต่ในหนึ่งเดือนหนิงจะทำงานแค่สิบสี่วันนะคะทำงานแค่สิบสี่วันไม่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นเห็นตารางงานหนิงไหมนะ อันนี้จะให้ดูคร่าวๆนะคะ ตารางงาน ตัวสี ดำก็คือวันที่ตัวเลขที่เป็นสีดำก็คือ วันที่หนิงทำงาน ส่วนสีแดงก็คือวันที่หนิงหยุด เดือนหนึ่งอ่ะหนิงทำงานแค่สิบสี่วันนะคะหนิงก็เลยมีเวลาว่างวันหยุดไปหาเห็ดหาหอยหาปูเก็บ เขาเรียกว่าตุนอาหารไว้กินที่เราชอบกันอาหารบ้านๆเนี่ยนะคะยังไงก็ สุดท้ายนี้แล้วหนิงขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆยอดวิวขอบคุณทุกๆยอดติดตามขอบคุณมากๆค่ะถ้ามีอะไรแนะนำคอมเมนต์ติติงหนิงหนิงรับฟังทุกคนเลยฝากด้วยนะคะฝากติดตามสาวไทยเลยคนนี้ด้วยแต่ว่าถามว่าพูดไทยเลยไหมหนิงก็พูดนะคะพูดอีสานไหมหนิงก็พูดนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็ ขอฝากเป็นภาษาเลยแล้วกันนะคะว่า อ่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยเลยคนนี้เนี่ยเด้อค่ะสาวไทยเลยในต่างแดน บายบาย